สวัสดีครับชาวราศีสิงห์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาแนลดูดวงบายboopaya วันนี้จะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์หรือชาวราศีสิงห์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวราศีสิงห์ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ 2564 นี้ เป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของโหราศาสตร์ไทยและการโคจรของดวงดาวและการวิเคราะห์ดวงดาวนะครับ ใครที่ต้องการติดต่อกับช่องboopayaนะครับ สามารถดูรายละเอียดการติดต่อได้ที่ description จะแปะลิงก์แล้วก็กรอกข้อมูลทั้งหมดไว้ที่ด้านล่าง เราจะมาดูอิทธิพลของการย้ายดวงดาวในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์64 กันก่อนนะครับ จะมีดาวอาทิตย์ ดาวศุกร์ ดาวอังคาร มีการโคจรยกย้ายราศี สามารถดูตามแผนผังที่จะอธิบายให้ฟังนะครับ เราจะมาดูอิทธิพลของชาวสิงห์ลัคนาสิงห์จะมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้นะครับ มีดาวประจำตัวคือดาวอาทิตย์เลขหนึ่งโคจรไปอยู่ในราศีมังกรเป็นตำแหน่งที่เขาเรียกว่าจุลจักรนะครับ ก็อาจจะมีในลักษณะของอาทิตย์นั้นเป็นอริใช่ไหมครับ จริงๆแล้วถ้าเกิดโหราศาสตร์ของคนที่เรียนเบื้องต้นอาจจะตกใจหรืออาจจะรู้สึกไม่ค่อยโอเค เพราะดาวประจำตัวไปอยู่ในเรือนอริจริงๆแล้วดูเหมือนจะเสียใช่ไหมครับ แต่ตามจริงกลับได้ตำแหน่งเขาเรียกว่า ดาวอาทิตย์เป็นอุดมเกณฑ์ให้กับชาวสิงห์ลัคนาสิงห์นั่นเอง ดังนั้นชาวสิงห์ลัคนาสิงห์ไม่ต้องห่วงนะครับ ที่อาทิตย์ตกเรือนอริถึงแม้มันจะมีปัญหาหรือมีอุปสรรค มีในเรื่องของสิ่งต่างๆ ที่คุณต้องปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงแก้ไข แต่ทุกสิ่งทุกอย่างจะนำมาซึ่งความดีให้กับตัวคุณ เพราะมันเป็นตำแหน่งอุดมเกณฑ์ ดังนั้นเนี่ยชาวสิงห์ลัคนาสิงห์ก็ไม่ต้องเป็นกังวลมากนะครับ ถึงแม้จะมีในเรื่องของสิ่งที่มันไม่ดี แต่มันก็มีสิ่งที่สามารถแก้ไข หรือปรับปรุงแล้วทำให้ตัวคุณสามารถมีศักยภาพ แล้วก็มีในเรื่องของชื่อเสียงตำแหน่งที่ดีเกิดขึ้น เพราะดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นตำแหน่งจุลจักรแปลว่าพยายามอ่อนน้อมถ่อมตนสักนิดหนึ่ง แล้วคุณจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนเพราะดาวอาทิตย์ได้ตำแหน่งคู่มิตรกันกับดาวพฤหัสบดี และได้ตำแหน่งคู่ธาตุไฟด้วย ดังนั้นเนี่ยชาวสิงห์ลัคนาสิงห์จะมีในเรื่องของไอเดียความคิดการแก้ไขปัญหาที่ดี หรือการติดต่อการสื่อสารการประสานงานทุกสิ่งทุกอย่างจะมีแนวโน้มทิศทางที่ดี เป็นผู้นำที่จะสามารถมีในเรื่องของสิ่งที่ดีกับตัวตนของตัวคุณเองได้ มีชื่อเสียงปรากฏนะครับ งานอาจจะต้องแบกรับภาระทุกสิ่งทุกอย่างเพิ่มเติม หรือวุ่นวายการงานมากขึ้น แต่การงานของตัวคุณจะทำให้ตัวคุณสามารถมีชื่อเสียง มีตำแหน่ง มีในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ได้ตามอุดมเกณฑ์นะครับ โดยเฉพาะคนสิงห์ถ้าเกิดทำงานเกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งที่มันแก้ไขปัญหาจะดีเป็นพิเศษแล้วอาทิตย์เนี่ยจะโคจรเข้าสู่ราศีกุมเห็นไหมครับเลข1เป็นตำแหน่งประในช่วงวันที่13กุมภาพันธ์จะโคจรไปเล็งลัคนาของตัวคุณเองกุมกับดาวศุกร์นะครับเนาะเป็นคู่สมพลทำให้คุณมีเกียรติยศมีชื่อเสียงมีในเรื่องของทุกสิ่งทุกอย่างที่ดีแต่จะต้องมีการเดินทางบ่อยมากขึ้นนั่นเองนะครับแต่คุณต้องระมัดระวังอย่างหนึ่งถึงแม้จะได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ของดาวอาทิตย์แต่ว่าคุณจะต้อง มีปัญหาในเรื่องของการที่ต้องแก้ไขปัญหาเหนื่อยหน่อยนะครับแบกภาระนิดนึงแต่มีอีกข้อหนึ่งคือต้องระมัดระวังของโรคภัยไข้เจ็บเนื่องจากอริเนี่ยมันหมายความว่าคุณอาจจะต้องมีในเรื่องของสัญญาณการมีปัญหาสิ่งต่างๆนะครับโรคภัยไข้เจ็บเกิดขึ้นแต่ว่าเป็นแค่ 1-13 กุมภาพันธ์หลังจากวันที่ 13 กุมภาพันธ์ดาวที่จะย้ายออกไปที่ราศีกุมนะครับเป็นตำแหน่งประก็จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นสามารถแก้ไขปัญหาหรือว่าอาการสิ่งต่างๆของโรคภัยไข้เจ็บจะค่อยๆบรรเทาดีขึ้นนะครับก็แค่ต้องระมัดระวังในช่วง 1-13 กุมภาพันธ์เท่านั้น ทีนี้เราก็จะมาดูอีกหนึ่งดวงนะครับที่ดวงของคุณได้อุดมเกณฑ์คือดาวศุกร์ ดาวศุกร์เนี่ยเป็นตำแหน่งอุดมเกณฑ์อีกเพราะว่าดาวศุกร์อยู่ในเรือนอริของราศีของสิงห์นะครับจะได้ตำแหน่งเป็นปัสสาวะราศีก็คือหมายถึงว่าตำแหน่งองค์เกณฑ์และอุดมเกณฑ์เนี่ย มันบอกไว้ว่าตัวคุณเองจะได้ตำแหน่งชื่อเสียงที่ดีเพราะดาวศุกร์เนี่ยนะครับมาจากตำแหน่งเขาเรียกว่าสหัชชะนะแล้วก็มาจากเรือน กัมมะสหัชชะและกัมมะเนี่ยมาอยู่ในเรือนอริแปลว่าคุณมีโอกาสที่จะมีสิ่งที่ดีกับในเรื่องของการงานอย่างที่บอกว่าถ้าเรามีการงานเนี่ยเราสามารถที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันมีผลลัพธ์ที่ดีหรือคุณสามารถที่จะทำงานแล้วมีชื่อเสียงมีในเรื่องของเกียรติยศปรากฏกับตัวคุณเองนะครับแก้ไขปัญหาแล้วรุ่งนั่นเองนะครับคือถ้าเกิดมีงานเข้ามาเยอะๆอย่าเพิ่งโอดครวญอย่าเพิ่งน้อยใจอย่าเพิ่งเหนื่อยจังเลยอะไรแบบนี้นะครับมันเหนื่อยนะมันเป็นเรื่องปกติแต่คุณจะได้ชื่อเสียงได้ตำแหน่งคุณต้องทำไงครับคุณจะได้ตำแหน่งได้ชื่อเสียงได้เกียรติยศที่มีคนยอมรับนับถือให้กับตัวคุณหรือมีโอกาสที่คุณนั้นจะได้สิ่งที่ดีมากขึ้นนะครับประมาณนี้ได้รับความนิยมชมชอบจากบุคคลทั่วไปเพราะมาจากเรือนสหัชชะด้วยนะครับประมาณนี้แล้วก็เดินทางบ่อยมากขึ้นนั่นเองดาวเนี่ยมาชุมนุมกันทั้งหมด5ดวงอยู่ที่ราศีมังกรเป็นภพเรือนอริชาวสิงห์ลัคนาสิงห์ต้องระมัดระวังกับในเรื่องของ อุปสรรคปัญหาสักนิดหนึ่งทุกอย่างเนี่ยจะถาโถมมาที่ตัวคุณสักนิดหนึ่งแต่ยังไม่ต้องโอดครวญนะครับเพราะว่ามีอุดมเกณฑ์มีสิ่งที่ดีรองรับอยู่แล้วยังมีองค์เกณฑ์รองรับอีกหนึ่งดวงก็คือดาวอังคารดาวอังคารเนี่ยอยู่ในตำแหน่งปัสสาวะทศาทศาก็คือหมายถึงอังคารเนี่ยโคจรในช่วงประมาณวันที่ 24 กุมภาพันธ์จะโคจรเข้าสู่ราศีพฤษภเป็นตำแหน่งประแต่มันเป็นในลักษณะของการที่มีตำแหน่งองค์เกณฑ์ให้กับชาวสิงห์ลัคนาสิงห์เพิ่มเติมมากขึ้นดังนั้นเนี่ยชาวสิงห์ลัคนาสิงห์มีอุดมเกณฑ์2ดวงมีองค์เกณฑ์1ดวงทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมีในเรื่องของสิ่งที่ดี สิ่งที่คุณควรที่จะได้รับ ครับดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวการงานของชาวสิงห์ลัคนาสิงห์ใช่ไหมครับโคจรอยู่ในเรือนอริเนี่ยปัญหาการงานหรือว่าลักษณะของการงานเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับก็ไม่ต้องเป็นกังวลมากเกินไปสำหรับชาวสิงห์นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่ามีตำแหน่งอุดมเกณฑ์รองรับทำมากได้มากแก้ไขปัญหาได้อยู่แล้วเนาะเพราะดาวเสาร์เป็นเกษตรด้วยก็จะทำให้ตัวตนของตัวคุณสามารถที่จะแก้ไขปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างแล้วได้ความดีความชอบหรือผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะเห็นกับตัวคุณมากขึ้นด้วยเช่นกันทำให้ตัวคุณสามารถมีในเรื่องของแนวโน้มทิศทางที่ดีมากขึ้นนะครับแต่ขอให้ชาวสิงห์ลัคนาสิงห์เนี่ยอ่อนน้อมถ่อมตนสักนิดหนึ่งเพราะว่าอิทธิพลของดาวประจำตัวเนี่ยจะอ่อนกำลังลงในช่วงประมาณวันที่ 13 กุมภาพันธ์ทำให้ตัวคุณเนี่ยเป็นประเนี่ยแปลว่าต้องไปช่วยเหลือหรือต้องไปอ่อนกำลังลงใช่ไหมครับต้องไปดูแลเอาใจใส่กับในเรื่องของเพศตรงข้ามคนตรงข้ามอะไรแบบนี้แต่ก็จะได้รับการสนับสนุนส่งเสริมที่ดีมีตำแหน่งมีชื่อเสียงปรากฏหรือว่าได้ยศได้ตำแหน่งอะไรประมาณนี้แสดงว่าชาวสิงห์ลัคนาสิงห์เนี่ยในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยถึงแม้จะมีการงานที่เยอะแต่คุณก็จะได้ในเรื่องของชื่อเสียงตำแหน่งที่ปรากฏแล้วก็เด่นดังค่อนข้างเยอะพอสมควรอิทธิพลของดาวราหูเนี่ยก็โคจรไปอยู่ในเรือนราศีพฤษภเป็นตำแหน่งกัมมะด้วยเช่นกันดังนั้นเนี่ยชาวสิงห์ลัคนาสิงห์เนี่ยจะได้ลักษณะของคนนิยมชมชอบมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยนับหน้าถือตามีผู้หลักผู้ใหญ่คอยส่งเสริมสนับสนุนนะครับแล้วก็ได้รับการช่วยเหลือผลักดันที่ดีกับทุกๆสิ่งทุกๆอย่างเลยทีเดียวก็เป็นกำลังใจให้กับชาวสิงห์นะครับคุณสามารถที่จะมีในเรื่องของสิ่งที่ดีกับในเรื่องการงานมากขึ้นดังนั้นเนี่ยชาวสิงห์สามารถที่จะมีแนวโน้มทิศทางที่ดีมากขึ้นแน่นอนนะครับ ทีนี้เราก็จะมาดูลักษณะของดาวอื่นๆกันบ้างอิทธิพลของดาวนะครับยังมีดาวที่ยังอยู่ในเรือนอริมีดาวพุธและดาวเสาร์โคจรอยู่ในราศีภพเรือนมังกรเป็นอริเนี่ยแปลว่าคุณสามารถที่จะมีโครงการนะครับหรือมีในเรื่องของการ ปรับเปลี่ยนมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นและสามารถที่จะติดต่อสื่อสารกับคนมากหน้าหลายตามากขึ้นนะครับมีในลักษณะของการออกสังคมมากขึ้นหรือลักษณะของการที่คุณนั้นสามารถที่จะมีแนวโน้มทิศทางของการวางแผนการมีจินตนาการมีความคิดต่างๆที่ ดีเกิดขึ้นนะครับแล้วก็สามารถที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ลุล่วงด้วยดีทีนี้เราจะไปดูในเรื่องของการเงินของชาวสิงห์กันบ้างอิทธิพลของการเงินก็คือดาวพุธเหมือนกันดาวพุธเนี่ยโคจรไปอยู่ในราศี ภพเรือนอลิใช่ไหมครับเป็นตำแหน่งที่ดาวพุธไม่มีตำแหน่งนะครับแต่ว่าร่วมกลุ่มกับดาวอาทิตย์แปลว่าคุณอาจจะอยากลงทุนอยากจะมีในเรื่องของโครงการสิ่งต่างๆที่อยากจะทำการลงทุนต่างๆเพิ่มเติมมากขึ้นก็อาจจะเป็นไปได้นะครับแต่ถามว่าลงทุนได้ไหมจริงๆก็ถึงแม้จะเป็นตำแหน่งเขาเรียกว่ามีอุดมเกณฑ์องค์เกณฑ์ต่างๆที่ให้กับตัวคุณเองแต่ดาวพุธเนี่ยตกอลินะครับมันก็หมายความว่าคุณอาจจะต้องระมัดระวังกับในเรื่องของการดำเนินธุรกิจสิ่งต่างๆเกิดขึ้นนะครับในเรื่องของแง่การลงทุนก็อาจจะมีปัญหานิดนึงเข้ามาหรือว่าอาจจะต้องตรวจสอบดูแลบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นบ้างนะครับแต่ถ้าเกิดใครทำงานที่เป็นเกี่ยวข้องกับธุรกิจอยู่แล้วก็ยังสามารถเป็นในทิศทางที่ดีเกิดขึ้นนะครับดาวพุธเนี่ยเป็นอริแปลว่าคุณมีโอกาสจะได้รับการกู้ยืมเงินนะครับใครที่ต้องการอนุมัติสินเชื่อต่างๆคุณจะได้รับการอนุมัติสินเชื่อแล้วก็สามารถที่จะมีเงินกู้นะครับที่ดีได้เหมือนกันเนาะก็คือพูดง่ายๆคือเครดิตดีสำหรับชาวสิงห์และก็ลัคนาสิงห์นะครับ ดาวพุธเนี่ยก็จะมีองศาที่อยู่ในราศีมังกรเนี่ยทั้งเดือนเลยดังนั้นต้องระมัดระวังเรื่องการเงินที่จะต้องแบบดูแลค่าใช้จ่ายสักนิดหนึ่งเพราะว่าดาวพุธอยู่ในเดือนอริแปลว่าคุณอาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายสูงพอสมควรแต่คุณก็จะมีเงินกู้อันนี้คือข้อดีของเงินกู้นะครับใครที่จะต้องการจะได้เงินกู้ก็จะได้เงินกู้ที่ดีด้วยเช่นกันนะครับส่วนการเงินเนี่ยต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่งเนาะเพราะว่าดาวการเงินเป็นอริมันจะทำให้ตัวคุณสามารถที่จะมีรายจ่ายเนี่ยมากขึ้นแล้วก็อาจจะต้องดูแลในเรื่องของการแบกรับบางสิ่งบางอย่างมากขึ้นนะบางคนก็อาจจะต้องไปดูแลในเรื่องของบุตรบริวารบางคนอาจจะต้องไปดูในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บแบบเนี้ยนะครับเงินต้องไปรักษาเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บหรือว่าอาจจะต้องเอาเงินไปชำระหนี้นั่นเอง แต่ถ้าเกิดดาวพุธออกไปแล้วเนี่ยนะครับคุณสามารถที่จะมีในเรื่องของการชำระหนี้ได้ในช่วงของปีนี้นะครับกุมภาพันธ์แล้วก็ไปจนถึงเดือนปี64เนี่ยคุณสามารถที่จะเขาเรียกว่าผ่อนชำระหนี้ได้สำเร็จมากขึ้นนะครับถ้าเกิดเราไม่กู้หนี้เพิ่มเติมเราสามารถผ่อนชำระหนี้ได้ภายในปี64เพราะว่าดาวอรินั้นโคจรเป็นเกษตรแล้วนะครับสามารถที่จะมีศักยภาพในการที่จะ ชำระหนี้ได้สำหรับคนที่เป็นหนี้นะครับ ส่วนการเงินถามว่าดีไหมก็ค่อนข้างโอเคแต่ไม่ถึงกับว่าดีหรอกนะครับถ้าเกิดคนจะได้ดีกับในเรื่องการเงินก็คือคนที่ทำการเกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหาคุณจะมีในเรื่องของลูกค้าเยอะนะครับในการแก้ไขปัญหาก็จะประสบความสำเร็จที่ดีเนาะก็โอเคยังถือว่าเป็นในทิศทางที่โอเคพอไปได้พอสมควรนะครับ ทีนี้เราจะมาดูความรักความสัมพันธ์กันบ้าง อิทธิพลของความรักชาวกุมลัคนากุมนะครับก็จะมีดาวราหูเป็นดาวคู่ของคุณโคจรอยู่ในเรือนกลางฟ้าใช่ไหมครับก็เป็นตำแหน่งที่เขาเรียกว่าเป็นตำแหน่งเน็ตเนาะแปลว่าคุณอาจจะเจอกับคู่ครองคนรัก น้อย นิดหนึ่งนะครับแต่ยังสามารถไปไปมามาร่วมกันได้เนื่องจากอิทธิพลของราหูอยู่ในเรือนเกณฑ์นะครับก็เหมือนกับว่าคุณก็ยังติดต่อสื่อสารกับคู่ครองเพศตรงข้ามอยู่เสมอๆแล้วดาวเกตเนี่ยโคจรเข้ามาอยู่ในราศีพิจิกในช่วงประมาณ ทั้งเดือนเลยนะครับเล็งกับดาวราหูเนี่ย แล้วก็เล็งกับดาวอังคารด้วยนะครับต้องระมัดระวังกับในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกสักนิดหนึ่งกับคู่ครองเพศตรงข้ามบางทีแล้วเราอาจจะพูดอะไรทำอะไรแล้วอาจจะใช้อารมณ์กับเรื่องของการคิดการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นนะครับแล้วก็อาจจะต้องระมัดระวังกับในเรื่องของ เรามีปากเสียงกันกับคู่ครองคนรักเพศตรงข้ามได้บ้างเพราะว่าอิทธิพลของเกตเนี่ยมาสนับสนุนให้ดาวราหูนั้นมีกำลังที่มากขึ้นและเล็งกับดาวอังคารด้วยมันหมายถึงว่าดาวอังคารมีกำลังดาวอังคารคือดาวแห่งสงครามดาวแห่ง เขาเรียกว่าทะเลาะเบาะแว้งกันนั่นเองนั่นแปลว่าคุณต้องระมัดระวังอารมณ์กับการทะเลาะเบาะแว้งกับคู่ครองเพศตรงข้ามสักนิดหนึ่งนะครับโดยเฉพาะช่วงหลังวันที่ 24 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปจะทำให้ตัวคุณมีการทะเลาะเบาะแว้งกับคู่ครองเพศตรงข้ามได้แต่ถามว่าในช่วงของเดือนนี้คุณจะดีไหมในเรื่องของคู่ก็ตอบได้เลยว่าช่วงแรกนะครับยังถือว่าดีอยู่เพราะดาวราหูเนี่ยอยู่ในเรือนเกณฑ์และก็ยังไม่ได้รับกระแสสัมพันธ์กับดาว อังคารสักเท่าไหร่ก็เลยทำให้คุณสามารถที่จะมีความรักความสุขความหวังที่ดีเกิดขึ้นในช่วง 1-24 กุมภาพันธ์แต่หลังวันที่ 24 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปต้องระมัดระวังในเรื่องอารมณ์ความรู้สึกค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับเนาะก็อาจจะต้องแบบค่อยๆพูดค่อยๆจากันเพราะว่าอิทธิพลของดาวที่มีการ มุมเกณฑ์กันก็คือดาวเสาร์เนี่ยจะตรีโกณกับดาวราหูแปลว่าคุณมีโอกาสที่จะแก้ไขสถานการณ์กับความรักความสัมพันธ์ได้ใครมีความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนใครมีความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะเหมือนกับไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันใครที่มีความสัมพันธ์ที่รอคอยคอมมิตนะครับต่างๆหรือว่าต้องการที่ให้เขาพิสูจน์เคลียร์ตัวเองก็สามารถจะเป็นแนวโน้มหรือทิศทางที่ดี แต่ช่วงหลังวันที่ 24 ต้องระมัดระวังคำพูดด้วยนะครับ เพราะว่าต้องใจเย็นๆในการแก้ไขปัญหา คุณสามารถแก้ไขได้ เคลียร์ปัญหาได้ หรือสามารถที่จะมีความชัดเจนกับคู่ครองเพศตรงข้ามได้ เพียงแต่คุณต้องใช้ความอดทนนะครับ แล้วก็ค่อยๆพูด ค่อยๆจา คุณสามารถแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้ เพราะดาวอลินั้นเป็นเกษตรแล้วนะครับ สำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับ ขอบคุณครับ